สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำเครื่องกลึง BV25 รุ่นใหม่ เครื่องกลึง BV25 เป็นเครื่องกลึงที่มาพร้อมกับขาตั้งพร้อมใช้งาน และขาตั้งเป็นตู้เก็บอุปกรณ์ได้อย่างอเนกประสงค์ เพลาทะลุขนาด 25 มิล หัวจับขนาด 5 นิ้ว มีฟันให้ 2 ชุด ฟันจับนอกและฟันจับใน สามารถจับในได้ถึงขนาด 2 นิ้วครึ่ง สามารถจับนอกได้ถึงขนาด 5 นิ้ว เปลี่ยนจากป้อมมีดธรรมดาเป็นป้อมมีดแบบเปลี่ยนเร็ว ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น สามารถปรับหาศูนย์ขึ้นลง มอเตอร์ขนาด 1 แรงม้า ใช้ไฟ 220 โวลต์ แถมฟรีพิเศษ หัวจับดอกสว่านบวกก้านขนาด 4 หุน 1 ชุด หวีวัดเกลียว 1 ชุด มีดปอกเอียงซ้าย 1 ชุด ราคาเพียง 64,900 บาท สามารถกลึงระยะยาวสุดได้ถึงขนาด 700 มิลลิเมตร วงสวิงขนาด 250 มิลลิเมตร เดินออโต้ได้ทั้งซ้ายและขวา แถมฟรี มีดกลึงขาว 2 เล่ม ยันศูนย์เป็น 1 อัน ยันศูนย์ตาย 1 อัน จัดส่งฟรีทั่วไทย รับประกัน 1 ปี สอบถามข้อมูลโทร 096-935-9907 สนใจสั่งซื้อ ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ส่งมาที่ inbox นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ